สวัสดีครับผมมี clan อยู่กันหรือยังเอ่ย <laughs> ฮ่าถ้ายังไม่มีแล้วก็วันนี้เป็นโอกาสของคุณแล้ว ยินดีต้อนรับเข้าสู่ clan STFTO ใครที่สนใจจะเข้าร่วม clan กับเรา สามารถทำตามขั้นตอนง่ายๆ ตามนี้ อันดับแรกไปที่คำว่า Community เลือกคำว่า Squadron จากนั้นให้ทำการติ๊กเครื่องหมายถูก 3 อันนี้ออกให้หมดถ้าคุณยังติ๊กอยู่ ไม่อย่างนั้นแล้วมันจะหาชื่อ clan ของเราไม่เจอ จากนั้นให้คุณทำการไปที่ช่อง search และ search คำว่า STFTO ก็จะปรากฏชื่อ clan ของเราขึ้นมา จากนั้นเห็นปุ่มข้างล่างสีฟ้าๆไหมกดคำว่า apply for membership นะครับผมแค่นี้เองครับผมกดขอเข้าสมัครเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้ทำการเข้าลิงก์ Discord ตามที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผมจากนั้นก็ไปรายงานตัวกันให้เรียบร้อยกันนะครับ เมื่อคุณได้เข้า Discord clan ของเรามาแล้ว ให้ทำการใส่ชื่อเล่นของตัวเองพร้อมกับชื่อในเกมนะครับผมและหลังจากนั้นรอรับสมัครสัมภาษณ์นะครับผม 3หลักเกณฑ์ในการรับคนเข้า clan 1. คุณจะต้องมีอายุ 14 ปีขึ้นไป และจะต้องมีวุฒิภาวะพอที่จะสามารถพูดคุยกับคนใน clan ได้รู้เรื่อง โดยที่ไม่ toxic และมีกาลเทศะ ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม มีมารยาทซึ่งกันและกัน อันนี้สำคัญมาก 2. มียานพาหนะอย่างน้อย ไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องบินหรือรถถังขอ rank 2ขึ้นนะครับ 3. คุณจะต้องมีไมค์ที่สามารถเปิดไมค์พูดคุยกับคนใน clan ได้รู้เรื่องและชัดเจน แค่นี้เองครับผม 3 หลักง่ายๆ คุณจะเล่นเกมเก่งหรือไม่เก่งไม่สำคัญ ขอแค่คุณเคารพในกฎเกณฑ์และอยู่ร่วมกับพวกเราได้อย่างสงบสุข เท่านี้ก็เพียงพอแล้ว ถ้าคุณต้องการยานพาหนะ clan คุณก็สามารถมาร่วมกับพวกเราได้ และเราก็จะมีกิจกรรมในบางครั้ง เช่นการเปิด air show เปิด CB ถ่ายรูปเล่นกันเอง ถ่ายคลิป ถ่ายหนังทำอะไรกันก็ตาม สังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้กัน ถ้าคุณสนใจเรายินดีต้อนรับครับผม แล้วเจอกัน
เขาบอกว่าไปที่ community แล้วก็ squadron แล้วก็ติ๊ก A3 A3 มาแรกออกปึ๊บปึ๊บแล้วก็ให้ search ว่า STFTO นี่ไง128คน เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันเต็มยังวะ How the